สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะในแคคตัสสวนอุ่นดิน วันนี้นะคะฝนก็จะพาเพื่อนๆมาดูแมมขนนกเหลืองนะคะว่าข้อแตกต่างระหว่างแมมขนนกเหลืองที่เราปลูกลงกระถางแบบนี้นะคะ พวกนี้เป็นไม้เมล็ดนะคะ ปลูกลงกระถางแบบนี้กับที่เป็นแบบไม้กราฟนะ แตกต่างกันยังไงนะคะ ข้อดีข้อเสียค่ะ แมมขนนกเหลืองนะคะ เขาจะชอบแดดนะ จะชอบแดดจัด ถ้าเรายิ่งให้เขาอยู่ในที่แดดจัดๆนะคะ หนามเขาจะถี่ แล้วก็ออกดอกเก่งด้วยค่ะ ส่วนเรื่องการผสมเกสรนะคะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ย ที่เห็นของฝนเนี่ยนะคะ ที่ติดฝักอยู่นะคะ ก็คือไม่ได้ผสมเกสรเลยนะ เขาติดของเขาเองนะคะ แมมขนนกเหลืองไม่จำเป็นต้องผสมเกสรเขาก็สามารถติดฝักได้นะคะ นี่ค่ะ แมมขนนกเหลืองนะคะ เขาจะมีดอกหลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกขีดแบบนี้นะคะ หรือว่าเป็นดอกสีชมพู ธรรมดา ดอกสีขาว กลีบมน กลีบแหลมนะคะ มีลักษณะกลีบหลายแบบมากนะคะ สีส้ม ดอกสีแดง แต่ว่าดอกสีส้มอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีน้อยนะคะ คนที่เลี้ยงแมมขนนกเหลืองนะคะ เขาก็จะนิยมที่จะเพาะเมล็ดกันนะคะ เพราะว่าจะได้ลุ้นว่าจะได้สีแปลกๆออกมาไหมนะคะ แล้วเขานะคะก็สามารถที่จะแตกหน่อนะคะได้ด้วยนี่ค่ะ อย่างต้นนี้นะคะ ฝนไม่ได้ปาดหัวทำฟอร์มกอนะคะ อันนี้เขาแตกหัวออกมา เป็นฟอร์มกอค่ะ เขาจะขึ้นฟอร์มกอของเขาเอง อย่างต้นนี้ก็เหมือนกันนะคะ เขาก็สามารถขึ้นเป็นฟอร์มกอได้นะคะ แมมขนนกเหลืองเขาจะเป็นไม้ที่น่ารักมากเลยนะคะ และหนามของเขาก็ไม่เจ็บนะคะ จับได้สัมผัสได้ ขนมีหลากหลายแบบ มีทั้งขนสีขาว สีเหลืองทองแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ บางทีก็จะมีเขาเรียกขนเวียน ขนร่ม ร่มหุบ ร่มกลางอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนั้นอย่างนี้นะคะ อันนี้เขาก็เรียกว่าขนร่มนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นแมมขนนกเหลืองที่ฝนเอามากราฟนะคะ เขาก็ติดดอกติดฝักได้เองเหมือนกันค่ะ เราไม่ต้องผสมเกสร แต่ว่าจะมีลักษณะหนามที่ห่างนะคะ หนามจะไม่สวยเท่าที่เราปลูกลงกระถางนะคะ เพราะว่าอาจจะด้วยความที่เขาโตเร็วเกินไป ก็เลยทำให้ฟอร์มหนามของเขานะคะ ไม่ค่อยสวยนะคะ วิธีการเลี้ยงเขานะก็ เราจะใช้ดินปลูกเหมือนดินปลูกแคคตัสทั่วๆไป ส่วนเรื่องการรดน้ำนะคะเราก็จะรดน้ำนะคะ อย่างน้อยสัปดาห์ละ2ครั้งนะคะฝนก็พาเพื่อนๆนะคะ มาดูแมมขนนกเหลืองนะคะสำหรับคลิปต่อไปฝนจะพาเพื่อนๆไปดูอะไรอีกนะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ